หลังจากที่ จบ เรื่องกระต๊อบ ลุยต่อเรื่องเต็นท์นะคะพี่ งานสุดท้ายที่จะทำคือหลังคา โอ้ย สีหัวสิปวด เต็นท์พังหนักลุงแม็กบอกว่าต้องมาซ่อมใหม่ งอหงิก เออ ตกกระจายไปเลย โอ้โหมันงออย่างนั้นเลยเหรอลุงแม็ก ฮะ โอ้โห ลมมันทำได้ขนาดนี้เชียว
ว้ายลุ้น
ฮะ
เอาเหยียบคนละกัน
ให้หนูเหยียบ
รอให้ตัวจริงเหยียบ
ให้นึกว่าให้หนูเหยียบตัวตักๆอันนี้อะไรมันแล้วเราจะซ่อมมันใช้ได้ไหมลุงแม็ก
ใช้ได้ก็ต้องซื้อเหล็กใหม่
ฮะ
ซื้อเหล็กมาเชื่อมใหม่
ซื้อเหล็กมาเชื่อมใหม่ นี่อะไรมัน
บอกมัน
บอกมันหักกระจุยกระจายลุงจิ้งสามารถเอาลงไหมอะ
อะไร
คว่ำมันสิคว่ำมันสิคว่ำมันลงสิเออ
ตั้งนั่นลง อ่า
เว้ย
เออ
มามั่งของ โอ้โหแป๊บตาเดียว
ไม่หลีกเลย
ไม่น่าจะเชื่อลมมันแรงขนาดนี้ลุงจิ้งอยู่มากี่ปีนะเจอลมอย่างเงี้ย
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่งเจอ
ยี่สิบ
มันบอกว่ามันจะมาอีกแล้วนะลุงจิ้ง เขาบอกว่ามันจะมาอีกแล้วนะ แล้วแดด
อ๋อเดี๋ยวไป เชื่อมกัน
เสร็จแล้วก็
เอาค้อนมางู ค้อนมางู
เอาอะไรมาโงนะ
โอ้ขาขาดครึ่ง
ผ้าขาดไหม
ขาดครึ่ง
ผ้าขาดครึ่ง โอ้ผ้าขาดครึ่งเลยอะ เอาวางก่อนลุงแม็กไหวไหมอะ โอ้โห ผ้าใบขาดครึ่งเฮ้ยลุงจิ้งเรารู้แล้ว เราเอาผ้าใบนี้ไปใส่หลังบ้าน
มันห้อนมันห้อน
เอาเราก็ม้วนขึ้นเอาสิ
โอ้ยมันหนัก
ฮะ
มันหนักมันจะม้วนไม่ได้
นู่นเอาเอาแผ่นบางๆสิเอาแผ่นเล็กสิ
มันใหญ่เกินไประยะที่เราจะใช้เนี่ยมันเล็กแผ่นมันใหญ่เกินไปหนัก
นู่นน่ะอันนู้นล่ะ
นี่ก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
มันใหญ่เกินไปนี่แหละ ใหญ่เกินไปถ้าไม่ตัดออก
ตัดแม่งออกเลยไหม
โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้
ใช้มันเอาไว้มันใหญ่ดี
เอาไว้
แล่มกันพอ มันมันจะมี ยี่ภายในยี่สิบปีมันก็มีครั้งเดียวนี่แหละ
โอ้โหยี่สิบปีมีครั้งเดียว
ไม่มาบ่อย ใช่มันไม่ได้มาบ่อย
เขาบอกว่ามันจะมาอีกแล้วนะวันที่หกอ่ะ
มาก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือจะค่อยเนาะ
เอาเชือกเก็บไว้ใช้ลุงแม็กเอ้ยลุงจิ้ง เชือกไปดึงต้นไม้ได้ไหมไม่ได้ขาด
บาดเนี่ย
ดูเต็นท์ขาดสองท่อนสามท่อน คิดซิว่ามันแรงแค่ไหน
มันใหญ่เกินไปมันหนักมันเก็บยากมันบาก
เออ
มันร้อนด้วยไง
ใช่
ยังเองมันยิงเขียวไปเช่าไปเฮ็ดนะคุณ
วิ่งกันทั้งวัน เขาทำอะไรนักหวะเขาวิ่งรถพ่วงเข้ารถพ่วงออกกันทั้งวันเลย
เฮ้ย
นะ
ไม่รู้ เขาไปสวนไปไล่งาน
โอ้ยวิ่งทั้งวันเห็น
โอ้ยไม่มีน้ำเปล่าวะ
ขอน้ำปลาเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำให้
ไม่ไม่ไม่น้ำนั้นมันกินไม่หาย
ไหนอยากใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเอาน้ำในบ้านให้โอเคโอ้จริงไปเอาเลยในตู้เย็น
ดีกว่า ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปเพราะงั้นแสนจะหาย
โอ้ยแสนสาหัสไปไปเดี๋ยวไปเอาน้ำให้ลุงจิ้งก่อน
รู้ละถ้าเข้าไปแล้วเงินค่อยมีอยู่จะห้าแสนมาแล้วมันเป็นไรพอวะอีกละ
โอ้แสนสาหัสเลยสิไปไปไปเอาน้ำให้
บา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 
โอเคโอเค
ไม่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 เข้าไปหรอก
นี่
ถ้าไม่มีเจ้าของบ้านอยู่เข้าไม่ได้
เออหนูไม่เอาอะไรเว้ยหนูไม่เอาของออกจากหลังรถเลยหนูจะขับสามล้อไปหนูเดินไม่ไหวแล้ว ร้อนเลย ร้อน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 
รถไปสิ
ฮะ ไม่หนูจะสามล้อหนูไปหนูขับไม่เป็น
โอ้ยหาว่าอะไร
เว้ย